ขอถามความรู้สึกของเกมวันนี้หน่อยค่ะ
คนที่เล่นเกมเก่งที่สุดคือ คนนี้ไม่ใช่ฮาแน่ เกมที่แล้วไม่ได้เลย
แต่เมื่อกี้บอกว่าจะเด้งด้วยกัน เกมที่แล้วนี่ ไม่เด้ง เด้ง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 อยู่คนเดียว เป็นไงล่ะ เกมพลิกไปเลยยายพี่ฉันพันชี่ได้เล่นชนะ แกนี่ประกาศสงครามกับฮันแน่แล้วนะ
แน่กับพีฉันเป็นอะไรกันหรอ แพ้ไม่ได้ ต้องชนะกันทุกวัน ชีวิต โลกหมุนรอบตัวเธอ Too perfect เกิน
ไออะตอนเล่นเกม you จะบังพี่ทำไม พี่ทำภารกิจไม่ได้ Who never know ตอนนั้นตอมอาทำอะไรไม่มีใครทราบ เพราะไออะบังพี่
เหนื่อย ไออันเหนื่อย แล้วไอไปบังยูตอนไหนเหรอฮะตอมอา ไปไปไปคุยกับโจลินกินโลไป
คือตอนแรกอาจจะไม่ยุ่งแล้วนะ ไม่เกี่ยวละ แต่ไออาให้ตอบอามาคุยด้วย ก็ไปเกี่ยวอยู่ดี แต่พวกเธอเล่นไม่เนียนเองปะ ค่ะก็จากที่ถามความรู้สึกของทุกคนไปนะคะ และได้ฟังมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ ก็ ช่างมันเถอะค่ะแต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าเกมนี้นะคะ รับรองสนุกแน่ค่ะ วันเสาร์นะคะ อี พี สุดท้ายแล้วห้ามพลาดนะคะ ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
ไออา